ไม่เคยจดทะเบียนสมรสกัน ปิ๊บ รวิชญ์ หลังจบรักแม่ของบุตรแต่ยังอยู่ร่วมบ้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือปิ๊บ รวิชญ์ เทิดวงศ์ ปัจจุบันอายุ 53 ปี เกิดเมื่อวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2512 เป็นนักแสดงชาวไทย จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน และโรงเรียนไทยวิจิตรศิลป์ ระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขานฤมิตศิลป์ หลังจากนั้นศึกษาต่อด้านศิลปะที่ประเทศนิวซีแลนด์ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ทั้งนี้ทางด้านชีวิตส่วนตัว ปิ๊บสมรสกับดร.แพรวดาริกาลัทธพิพัฒน์ ลูกสาวนายดำรงลัทธพิพัฒน์ มีลูกชาย1คนชื่อทอนทัน และลูกสาว1คนชื่อน้องเพพิน ทั้งนี้ต่อมาทั้งคู่ประกาศแยกทาง ลดสถานะความสัมพันธ์เหลือแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน หลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมากว่า 9 ปี ก่อนหน้านี้เมื่อต้นปี 2556 มีข่าวการแยกทางของทั้งคู่ออกมา ซึ่งนักแสดงหนุ่มออกมาปฏิเสธ แต่ยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กันจริง แต่ยังปรับตัวเข้าหากันได้ ทั้งนี้ปิ๊บกล่าวว่าตนเองได้ลดระดับความสัมพันธ์กับภรรยาจนเหลือแค่เพื่อนแล้ว เนื่องจากในช่วง 2-3 ปีหลัง ตนเองภรรยาต่างมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน และพยายามปรับตัวเข้าหากันอยู่บ่อยครั้ง สุดท้ายเลยลดระดับความสัมพันธ์ดีกว่า แต่ว่ายังอยู่บ้านหลังเดียวกัน เพราะเห็นแก่ลูก อยากให้ลูกเห็นพ่อแม่ทุกวัน ส่วนเรื่องการหย่านั้น ตนเองและภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันตั้งแต่แรก ตอนนี้ตนเองกับภรรยาก็ยังไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันได้ แต่ในฐานะของพ่อแม่ลูก ส่วนเรื่องมือที่3นั้นไม่มีแต่อย่างใด ลูกๆก็เข้าใจว่าพ่อแม่เป็นเพื่อนกัน เขาขอเพียงแค่ได้เห็นหน้าพ่อแม่พร้อมหน้าพร้อมตากันเท่านั้น ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนมายนชมหน้าและชีวิตปัจจุบันของปิ๊บ ที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว และยังไปมาหาสู่แม่ของลูกเสมอ โดยเขานั้นมีชีวิตที่เรียบง่ายมากๆด้วย และหากใครอยากติดตามชีวิตส่วนตัวของเขา และภาพครอบครัวน่ารักๆ ก็สามารถไปตามต่อได้ที่ IG